ทำพูดเปิดคลิปให้ดิ
สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ Phuwadolth ที เอช Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับในเกม Valorant กันอีกครั้งนะครับ ไปดูช็อตของคมกันเลย ไปกันเลยวู้ฮู้เย้
โอ้ยอยู่หลังกล่อง
You have more smoke?
มาคำทูแพลนด้วย ได้สวยได้สวยได้สวยได้ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
เดียวไม่เดียว
Only Sheriff.
นิดเดียวเหรอ
เออ
เอ้ยเดียว
ลอง
All missiles away. Locating target.
It's you and me.
ดึงกูอีกละอืมจุดตาย
Ammunition.
วิโทษแม็กมันเด้งมา
One enemy remaining.
ยิงลิง ลักกี้
Cutting their vision. Cutting their vision.
All missiles away.
เฮ้ย
เฮ้ยโทษ
ว่าไง
ที่ดูแมปไม่ในไซส์มีนะกวนติ
You're not.
วิโอ้ใกล้ๆชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนน็อก
โอ้ยสแปมกูกดตายเลยเหรอ่ะ
กูโดนจับ
One enemy remaining.
เจอกูโอเอ็ดแม็กจะไปกลัวไป เพื่อน
I'm planting.
กูรู้มันทำได้ไอ้อันตีเพื่อน
เบ็ดกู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 กูเลือดเหลือสี่
ยังเม็ดเดียว
Still in sight. Six. My ult ready. Cutting their vision. One enemy remaining. Flawless.
สวยจัด
เฮ้ยสวย
One enemy remaining. Three souls.
เอานี่ไง
อย่างนี้มันต้องฉลองพร้อมรัก นี้
น่าจะได้ออฟกูมั้ง
You're done.
ไม่มีใครสนใจ
มายังไงวะแม่งย่อสลิงไกลเหลือเกิน
ได้ได้ไล่มันมาฝั่งนี้ใช่ไหม
เอออะไรกันมาฟังนี้
All missiles away.
กูมันลาดกู
แต่ลาด
งานไอ้สู้กู
One enemy remaining.
โอ้โห
Still in sight.
ตาย
ไอ้มัน
Locating
ลองใส่คิดลองใส่คิด
Spike planted.
โอ้
ขาดไป
ปิงเออ
Next.
Grenade!
Enemy spotted me. One enemy remaining.
Grenade!
โดนโดนโดน
โอ้แม่งตาย
ปี
มึงดูแบบมึงแม็กมันแรงเขียวไปสามรหัสแล้วกูยังไม่เขียวเลยเนี่ย
Bomb buddy out. Here comes the party!
เล่นวันฮิตปีเฮ้ยอย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง
My
ขังฉันไว้คนเดียว
One enemy remaining.
โดนจนได้ร้อยสี่สิบ
อืม
Okay.
มึงดูดิมึงดูเหี้ยแม็กดิสามสองคิวอ่ะ
Dropping smokes.
Cutting their vision.
สองคนหนึ่งแดงครับผม
Satchel out. Satchel out.
เฮ้ยสตาร์มาไกลเว้ยตามไม่ถึงเว้ย
อ่าพี่โอรู้ได้ไงว่าเรียนมาแบกกูห้ามไม่ได้เข้าร่วม
กูเองเว้ยต่อไปอ่ะกูขอโชว์บ้างดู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 
กูฉลาด
No peeking.
ไม่กูไม่กู
นี่ไง
เอ้ยอ่ะ
คำเลส
จีจี
คำตูเอคำตูเอเลส
Dropping smokes.
I cannot
Go ahead guys.
One by one.
One enemy remaining.
ตาโลโมชั่น
Who's got this? Satchel out. Sentry. Satchel out.
ปืนไหนมันจะไหนปืนอ่ะนี่หัดพกปืนพกพกปืนพกปืนในบ้านแล้วบอกแบบว่าปืน
Next.
ไม่
มันฟรีมันฟรีมันฟรี
นี่ป่ะ
Cutting their
อ๋อ
โอ้
Face your fear!
โอ้ no
แล้วทำไง
โอ้ no
Oh shit, one here.
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังออก
Uh, planting.
ไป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 
โอเคโอเค
One enemy remaining.
Ah, uh, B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 .
กูอันนี้เบรกไว้อยู่ไปใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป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 
I've got your trail. Satchel out. Satchel out.
อะไรอ่ะโอเค
ไม่โดนสักนัดเดดเดดอยู่มิดแม็กเดี๋ยวมันก็มาสวยเพื่อนตาย
ไอ้ตัวเพื่อน
ใช้ตัวเหรอ
ใช่
นี่ตัวซีทีตัว สวย
เฮ้ยไอ้โบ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 
เฮ้ย ไอ้นี่นี่แบ็คแบ็คแบ็ค
Spike planted. Have one of these.
One enemy remaining.
Bye.
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining.
Three.
The hunt begins.
Revealing area.
Oops.
Spike down B.
Blocking sight.
One enemy remaining.
Back like I never.
Nowhere to run!
Give me those back. Three.
My ult ready. Adios.
Reloading.
In sight.
Revealing area. There they are.
One enemy remaining. Results. I don't die so easily. One enemy remaining.
Taken
อ้าว อยู่ไกลด้วยชิบหายมึง
Just defuse, just defuse.
Scanning ahead. Deploying drone.
Right here.
I am the hunter!
รอ
Last player standing. Spike down A.
ตัวร้อยยี่เอาตัวล่างก่อนก็ได้ ตีนะแม็ก
One enemy remaining.
อู้เมื่อกี้บอมหล่นตรงนี้นะ
Player standing. Spike planted.
จอยก็โคตรเหนื่อยจะเดินไปเก็บปืน
Headshot. See ya.
Jumper one H P.
วันเขาเรียกอะไรวะซีทีซีทีวันไซต์
One enemy remaining.
Three.
หึไม่กู้ด้วย เพื่อนกูบอกกู้
โอ้โห
เอ้า
Forgive me if I overextend.
เรากันได้เว้ยเออปักติงต้อง
One enemy remaining.
ลักกี้
You had your fun. My turn.
แตะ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 
One enemy remaining.
กระโดดยังโดนอ่ะ
กูเทเลทับโบสไนเปอร์เนาะ
เอทำหูสไนเปอร์โดนหนึ่ง
อีกแล้วเอ้าเอ้าโดนดึง
พี่ชายมาฟาร์มคลิป
One enemy remaining. Spike down mid.
มันอยู่ดีประคบตาย โอ้ยเดิมจากมิดคนเดียวผมไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ดีมันตายกูจะรั่ว
สปอน
Making cover.
Okay.
Enemy spotted.
ระวังระวัง
Spike planted.
เลยไปแม็กอีกตัวหนึงเลย
You had your fun. My turn.
Here comes the party.
One enemy remaining. Last player standing.
Uh, yeah.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วกูยิงยี่สิบสองเอ้ยดึงได้นะโคตร
แหมเพื่อนกูหลอกเพื่อนกูหลอกว่าเฟกจริงเพื่อนกูกู้จริง
สโมกมาก
Spike down A. One enemy remaining.
ตามเลย
Spike spotted A. Satchel out.
ไอ้วะหน้าใครเนี่ยหน้ามึงนี่
Okay. Who's got the snacks? Drop in a smoke.
Oh yeah! Monster on the loose!
Drop in a smoke.
The hunt begins.
Grenade!
Spike planted.
My ult's ready. Grenade! Satchel out. Here comes the party!
กูจะบอกว่าไอ้ตัวหน้าตายแล้วไอ้เหี้ย
Three for me.
มันบุกมาอย่างเดียว
Grenade!
เอาแม่กินลูก
ไม่มิดตัวน่ะ
จอดลูกแล้ว
Revealing area.
Bomb buddy out.
มึน
Satchel out.
พี่แม็กแม็ก
Satchel out.
เอาบอมไปหน่อยดิ
One enemy remaining. Flawless.
Got him.
มีโล่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
Bomb buddy out.
เหี้ย
หลังกูมีปะวะ
One enemy remaining. Thrifty.